กราบสวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมช่อง พรีวิวเรียวๆนะครับ วันนี้พบกับผมเตอร์พรีวิวนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูตัวนี้ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Realme ตัวใหม่นะครับ Realme C75 วันนี้ตัวเครื่อง ตัวอย่าง demo ได้มาถึงแล้วนะครับ เราก็เหมือนเดิมขออนุญาตพี่เขาเหมือนเดิมนะครับผม ตัวเครื่องจะเหมือนตัวโชว์เลยนะครับ ที่เคยลง ในสิทธิ์ข่าวก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนะครับ Realme นะครับจอเนี่ยเป็นจอ IPS นะครับLCD 6.72 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD นะครับ Full HD Plus นะครับ ความสว่างทั่วไปนะครับ 580 nit นะครับ ความสว่างสูงสุดนะครับเวลาออกแดดก็คือ 690 nit แล้วก็ค่าต่ำสุดของความสว่างอยู่ที่3 nit นะครับผม ตัวอัตรา refresh rate นะครับ 90 Hz นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวชิปเซตนะครับ เข้ามาดูในเครื่องเลย ชิปเซตก็จะเป็นในส่วนของตัว Helio นะครับ G92 Max นะครับผมเป็นตัวนี้เลย MediaTek Helio G92 Max นะครับ แบตเตอรี่ให้มานะครับ 6,000 มิลลิแอมความจุนะครับของตัวแรมนะครับจะมี2แรมเนี่ยจะเป็นแรม8นะครับ ความจุจะเป็น 2 ตัวก็คือ128 นะครับ กับตัว 256 กิกนะครับผม ขยายแรมได้สูงสุดถึง 16 กิกนะครับผม ก็จะกลายเป็น 22 กิกนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับผม กล้องหน้าจะเป็นกล้อง 8 ล้านนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหลัก 50 ล้านนะครับ เวอร์ชัน Android 14 นะครับผม ในส่วนของตัว จอนะครับไหลลื่นนี่แล้วก็สว่างดีนะครับ จากที่ผมลอง ปัดๆดูนะทุกคน ตัวเครื่องนะครับ ให้ลำโพงคู่มานะครับ แล้วก็รองรับ Ultra Boom นะครับ เปิดเสียงสูงสุด 400 นั่นเองนะครับผม แล้วก็รองรับ ในส่วนของการชาร์จนะครับ 45 วัตต์นะครับผม แบตเตอรี่ 6,000 ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ AI อัจฉริยะนะครับ ที่เขานี่เห็นไหม ประสบการณ์ AI อัจฉริยะ 90 เฮิรตซ์มีครบนะครับ อันนี้เขาเรียก Mini Capsule 3.0 ด้วยนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม ในส่วนของการแจ้งเตือนแบบ real time นะครับ ตรงด้านบนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่เลยทนน้ำทนฝุ่นนะครับ IP นะครับ 68 แล้วก็ IP 69 นะครับผม ก็คือ ลงไปในน้ำเนี่ยเขามีระบบ เวฟนะครับ ก็คือสั่นแล้วก็ไม่ให้น้ำเข้านะครับผม ผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกนะครับ ผมมาพรีวิวเบื้องต้นให้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวนี้รองรับ 4G นะครับ ไม่ใช่ 5G นะครับ เป็นพอร์ต USB-C นะครับ 2.0 นะครับ เซ็นเซอร์สแกน นิ้วมือตัวข้างเครื่องตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ แล้วก็ปฏิบัติการนะครับ มากับ Realme UI 5.0 นะครับ ขนาดนะครับในส่วนของความบางน่าจะอยู่ที่ 7.99 มิลนะครับผม น้ำหนัก 96 กรัมหรือ 89 นะ อันเนี้ยข้อมูลผมไม่แน่ใจว่ามันตรงกันไหมนะ เพราะหลายสำนักข้อมูลก็บอก100 กว่าอย่างเงี้ยครับ บางสำนักก็บอก196 บางสำนักก็189อย่างเงี้ยครับแต่ว่ายังไงก็คือราคานะครับ ที่เขาขายนะครับ ตัวแรมนะครับ 8 ความจุ5ความจุ 128 กิกนะครับผมอ๋อ จะอยู่ที่ 5,999 บาท ในส่วนของตัว ความจุนะครับ แรม 8 รอม 256 กิกนะครับ อยู่ที่ 6,990 บาทนะครับ จะมี 2 สีนะครับ สีดำแล้วก็ในส่วนของสีทองสีนี้เลยนะครับผม ในส่วนของตัวYouTube ที่ผมอยากจะลองดูก็คือเปิดเสียงดูนั่นเองว่าเสียง ของเขาจะมาประมาณเท่าไหร่นะครับ จะ เสียงจะมาเยอะไหมนะครับ เสียงคู่จริงหรือเปล่านะครับ เราก็ลองดูเลย เดี๋ยวนะ โอเคปึ๊บ เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะว่ามัน เสียงมายังไงเดี๋ยวลองดู ขออนุญาตเปิดเสียงนะทุกคน โอ้ 400% เสียงดัง ดังมาก เป็นยังไงครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมา
เสียงดังนะครับทุกคน 400%
ช่องรีวิวเรียว นะครับ
นะครับ
วันนี้ผมจะพามาดู
จากที่ลองฟังดูก็
นี่เลย
ลำโพงคู่ครับผม
ใหม่ล่าสุดของ
ลำโพงคู่
14C นะครับผม
อัตรา refresh rate 90 เฮิร์ตซ์เนี่ยลื่นไหลดีนะจากที่ผมปัดดูเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่ามันลื่นไหลนะครับผม
ออกแบบมารอบนี้จะเป็นแบบกลมนะ แบบกลมแล้วก็จะมีตัวไฟแฟลชแล้วก็ตัวกล้อง50 ล้านก็จะมีเลน
ไม่มีสะดุดเลยลื่นไหลจริงๆแล้วก็
แอปนะครับ 2 ล้าน
ต่อมา กล้อง 50 ล้านเนี่ยผมจะลองถ่ายดูนะว่าเวลาเราถ่ายเนี่ยประมาณไหน หนึ่งธรรมดานะครับ แล้วก็จะเป็นคูณ 2นะครับ แล้วก็จะลองดูนะทุกคน ว่ามันได้ประมาณไหนปึ๊บ ก็คือจะรอประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ ในส่วนของการ touch screen นะครับ กับจอ LCD ถือว่าโอเคเลยนะครับผมกับราคานี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคูณ 2นะครับซูมคูณ 2จะประมาณนี้ ภาพก็ ถือว่าถ้าถ่ายธรรมดาโดยที่ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นการเก็บ ในส่วนของแสงสีนะครับ พอดีเลยนะครับผมเห็นชัดนะ ซูมก็ได้นะ ส่วนวิดีโอนะครับผม ในตัวของวิดีโอนะครับ วิดีโอเนี่ย ผมลองแล้วทั้งกล้องหน้ากล้องหลังจะได้ประมาณนี้เลย ก็คือจะเป็นตัว 1080p 30 เฟรมหรือ 720p 30 เฟรมจะได้เท่านี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะมีอัปเดตเพิ่มมาเป็น 60 เฟรมในอนาคตหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้คืออยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนคะแนน AnTuTu ในการใช้งานก็อยู่ประมาณ 200,000 กว่าๆนะ แต่ตัวนี้มันได้ตัว ที่ความทนทานด้วยก็คือตัว Armor Shell นะครับผมรองรับแรงกระแทกได้ดีนะครับ ตกจากที่สูงที่สูงได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าให้มาในเรทราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคามากได้จอ Full HD ด้วยนะครับผม กันน้ำก็ได้ด้วยนะครับ ยังได้ถึงกับระดับของ Oppo ที่ออกมาใหม่ตัว X8 X8 Pro เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าราคาไม่แพง กล้องก็เรียงสวยออกแบบได้สวยงามนะครับ สแกนนิ้วได้ตรงนี้นะครับ ลำโพงคู่นะครับ Type C นะครับโอ้ สวยงาม ตรงนี้มี น่าจะจำหน่ายช่วงเปิดตัววันที่ 3 นะครับ ยังไงก็ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับทุกคนถ่ายลองดูนะถ่ายฟีดที่ตรง TikTok จะโอเคไหม จะลื่นไหม แต่ดูจากการที่เราเล่น Facebook เมื่อกี้ คือลื่นมาก ลองดูในนี้ โอเคนะครับผม ถ้าใคร ซื้อไปไปดู TikTok นี้เลยครับ ได้เลย ได้เลยนะครับผม สบายเลยครับ
วิธีล้างเครื่องโทรศัพท์
ดูได้เลย ผมบอกเลยคุ้มมาก ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับช่อง พรีวิวเรียวๆนะครับ อันนี้ก็มาพรีวิวสดๆ เรียวๆกันเลย ผมไม่ได้ตัดต่อนะ แล้วก็ เห็นอย่างไรก็ตอบไปอย่างนั้นนะครับ ส่วน ยังไงเนี่ย ถ้าใครสนใจนะครับ ลองเข้าไปดูที่ร้านได้เลยนะครับผม ร้านพี่เขาเป็นรถตลาดสีหน้าที่ผมมาประจำ จนพี่เขาให้มารีวิวแล้ว ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ